สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พี่กบจะลงนะฮะต้นนี้นะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่า โมจิโต้โมจิโต้เนี่ยถ้าเลี้ยงดีๆนะมันใหญ่มากนะฮะ สายพันธุ์ที่เราได้มาเนี่ยเป็นบอนใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็ เลยเรียกว่า เราจะเตรียมลง ในกระถางที่มันเป็นปอกนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็เอา นี่ฮะวัสดุปลูกก็คือมีพวกขุยมะพร้าวมีพวกใบไม้หมักนะครับ แล้วก็ดินหน้าดินนะครับ แล้วก็มีมูลไส้เดือนอยู่นะฮะตรงนี้นะผสมกัน ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เดี๋ยว เขาลงแปลงก่อนแล้วค่อยดู อาจจะให้ปุ๋ยเขานะ พี่กบก็มีปุ๋ยหมักด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นติดตามต่อไปว่าโมจิโต้อันนี้ไม่ใช่โมจิโต้อันนี้เขาเรียกว่ามิ้วกี้เวย์นะครับนี่คือมิ้วกี้เวย์นะครับเพื่อนๆมิ้วกี้เวย์นะครับ เนี่ยใบเขาเป็นอย่างนี้นะ ต้นนี้ถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาจะใหญ่มากเลยเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวทีนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ โกยอันนี้ออกก่อน นะครับ นี่ครับ เอาตรงนี้ใส่เข้าไป กบโคน นี่ครับ มิลกี้เวย์ครับเพื่อนๆครับ นะฮะ สวยมากเลยต้นนี้ครับจริงๆนะถ้าเป็นต้น เพื่อนๆอาจจะเห็นผมลงต้นใหญ่นะครับนั่นคือต้นแม่เขา ซึ่งเดี๋ยวติดตามต่อไปว่า วันนี้คือวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ปี 65ว่าเราจะเลี้ยงเขาเนี่ย ให้เขาโตจริงๆโตกว่านี้นะครับตอนนี้ความสูงเขาอยู่ที่ประมาณสัก45เซนนะ45เซนเดี๋ยวเขาโตเต็มที่เขาจะมีลักษณะแบบไหนครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วนะอันนี้ก็คือ มิลกี้เวย์นะครับ บริเวณตรงนี้นะก็มีหลากหลายแล้วเริ่มมีเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ นะอันนี้ก็ช้างเขียวนะครับช้างเขียวจริงๆซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช้างเหลืองแต่ว่ามาปลูกแล้วมันเขียวแต่ว่าไม่เป็นไรครับมันก็สวยของมันอีกแบบหนึ่ง ส่วนตรงนั้นก็เป็น บอนกระดาษด่างเนี่ยหน่อต้นนี้นะฮะที่ลงไว้ตอนนี้หน่อขึ้นเยอะขึ้นแล้วหน่อใหญ่แล้ว หน่อมีใบกลางแล้วนะครับ ใบกลางสวยแล้วนะครับ